นี่ตันตันดูนี่ตันนี่นะเดี๋ยวปรับแสงก่อนนี่ตันดูนะ
KFC
KFC นี่นี่นี่อะไรนี่อะไร
What is this?
นี่ไปตาตานี่นี่นี่
เอาไปพอ
ไปเด็กเด็ก <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เป็น KFC ข้าว ไก่ห้าง มึงดูโลโก้ นี่ มึงดู
นี่ นี่ เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้าง
ไอ้ถามมึงเอาส่วนไหน
ฮะ
เอาส่วนไหนกูไม่แดกน่องมันเหี้ย
แล้วแต่เอา
แดกน่องมันเหี้ย
ถามผมไม่ได้นะเขารู้ดีตรงนั้นอะ
เออในวิธีการกิน หยิบไปแล้วก็กิน
เออยั่วหิว
ไม่ได้ยินไหม
เออยั่วหิว
ไม่ได้ยินไม่งบาดกูไม่เอ้ยมา
ได้ได้เอาบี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 
ไอ้สัส
เออยั่วหิว